มานี่ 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 ย่างไป มาอะไรกัน เฮ้ย I am killer yeah เยี่ยมมาก
They shouldn't be here, Jason.
<laughs> ผมกลับมาแล้วแม่ ผมกลับมาอีกครั้งแล้ว
Stop them.
รอบนี้ผมจะฆ่าให้หมดเลยคอยดู ผมต้องการเกมไว ไปไหนฮะ บ้านหลังนั้นนะผม มา พวกมึงตาย you die มึงมา เอามึงแน่พวกมึง มานี่สองคนนะมีสองคน ไป อะไรเฮ้ยอะไร อะไรเฮ้ย อะไร อะไรฮะอะไรฮะเฮ้ย
From me, Jason.
กับพ่อกันเหรอ Come on baby come on come here you die มันนี่ เอาให้หมด พังให้หมดครับ ไหนมึงออกไปเหรอ มา ออกไปแล้ววะอืมเจ็บแสบนักนะฮัลโหลไปไหนคะ ฮะไปไหนเอ่ย เอ้ย หลบเหรอหาอะไรหาอะไร หาอะไรฮะ ไป ไปไหน เออไปไหนฮะ ไปแล้วเหรอไปไหนนะ อยู่ในบ้านอยู่เหรอเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันไอ้หนุ่ม ตาย <laughs>
Don't stop, Jason.
เอามาเจอแล้ว เห็นนี่มีคนนะเอาเก็บคนนี้แล้วกัน ไปละ เอาไปบ้านนู้นเหรอ เป็นบ้านแล้วเราฮะ เข้าบ้านได้ยัง ยังไม่เข้าครับผมนิ่งอยู่เหรอ มานี่ มานี่ มานี่
They deserve to die, Jason.
ไม่จับ ให้เสียเวลา
Make them suffer.
<laughs> สับให้แหลก สวัสดีพี่มืด ไง ไปไหนฮะลูกบ้านใหญ่ใช่ไหม ได้เลย นั่นแหละไปฮะ วิ่งไปดิ วิ่งเข้าไปพี่มืด อืมเจ็บแสบนักนะ ไป จะไฟเหรอฮะเอาใช่ไหมเอาใช่ไหม อะไรอะไรรู้ไว้ ออกไปดิเหยียบแถบไปดิ เออนั่นแหละ เหยียบแถบไปดิเหยียบแถบไปดิ เหยียบแถบไปดิ เหยียบแถบไปดิ อะไร กูสับแหลกเว้ยนักสับกูนักสับ นักสับเว้ย นักสับเว้ย เอา เจ็บแสบแล้วนะพี่มืด
Jason, don't let them.
เออ เก็บทีละคนเอาเน้นๆ มันนี่ มึงยังกล้าเอาอีกเหรอ ตาย
Don't stop, Jason. They deserve to die. Make them suffer like we did.
สับแหลก อย่าหวังว่าจะได้ไปจากที่นี่ พวกมึงมาด้วยกันก็โดนด้วยกันนี่แหละ ไอ้ครบฮะ ข้างหน้านี้ฮะไป โทรศัพท์เหรอฮะ เห็นแล้วครับผม มานี่ มานี่ ตบหัวขาดไป <laughs>
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
ไป เฮ้ยไม่โดนไงวะ เฮ้ยไม่โดน ใจ
Don't stop, Jason. They deserve to die. Make them suffer like we did.
มันนี่ มานี่ ไปไหนไอ้หนุ่ม ฮะ เฮ้ยไปไหน ไปไหนฮะพังปั๊บ โมโห หิว เอาตีแท็บกูมาเฮ้ย
Please,
วันนี้
no!
ไปไหน ไป
Hello, Jason.
เอ้ย กูโมโหแล้วเว้ย อะไร ไหน ไปไหนฮะ คิดมึงจะไปไหน ฮะ คิดว่าจะไปไหนหนุ่ม วิ่งไปอย่าหยุดวิ่ง หาไปไหน วิ่งไป หน้าต่างข้างหน้าวิ่งเข้าไป เยี่ยมมาก ดีมาก ลุงชอบเล่นมันนี่ประตูไม่มีนะไอ้หนู กระโดดหน้าต่างดิ
Hello.
เจอกันเดี๋ยวพังหน้าต่างแป๊บหน้าต่างพังยากเฉยนะ ฐานนี้มันต้องตั้งการ์ดแล้วแล้วก็ฟันนี่ เดี๋ยวผมล่อมันก่อน ล่ามก่อนนะ ออกมาปะ ออกนู้นเหรอออกนู้นเหรอ เออออกนู้นเหรอฮะ ฮะเอาใช่ปะไอ้นี่มันเอาใช่ปะ ได้ไอ้หนุ่มได้ แบบนี้ได้ไม่พังแล้ว ไม่พังแล้วโมโหโมโห พังยากยังจะบ้านนี่ มา เอาตาย เอาไว้ไอ้นี่เอาว่ะ มันเอาเว้ยไอ้นี่มันไฟแรง เดี๋ยวรู้จังหวะกันไอ้หนุ่มมา ติดแล้วมึง ติดแล้วมึง มานี่ โอ้ยพลาดได้ไงวะ
Jason,
บ้าเอ้ยแล้ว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 พลาดได้ไงวะโอ้โหไอ้
no matter what they say,
มึงเจ็บมึงวิ่งไหมเดี๋ยวเจอกู
you cannot die.
ลุกขึ้นมา
You can never die.
ทำไมไม่โดนวะ
They deserve to die, Jason. Make them suffer.
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ โอ้โอจะจะเนียนใช่ป่ะ ได้เลย วันนั้นเราเจอกันแน่ แต่ skill ครบอะ จะเนียนใช่ป่ะ อะไรเฮ้ย ไปไหนจาวิส จะเนียนในน้ำเหรอฮะ วิ่งไป โอ้ fuck มันเอาปืนมาตอนไหนวะ
Me, Jason. Them.
อยู่ได้ เวลาจะหมดแล้วไอ้หนูมึงต้องตายแล้วล่ะ มานี่ มานี่เออมันมีมีดได้ไง
Do you know what your gift is?
มันเอามีด มาจากไหน
No matter what they do to you,
ประทัดอีก
you cannot die. You can never die.
ทำอะไรกูไม่ได้แล้วเว้ยตอนนี้กูอึด ไปไหน ฮะ มานี่ ไปแล้ววะ อะไร สองนาที ว่ามึงจะรอดไหมไอ้นี่ว่ามึงจะรอดไหม
Help! Oh God!
เฮ้ยไปไหน มานี่ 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 ย่างไป มาอะไรกัน ได้ อยู่ได้ อยู่ได้ได้ <laughs>
That's my Jason. That's my special, special boy.
นี่แหละที่รอคอย
That's my good boy. Mommy has a reward for you.
ไม่ ปล่อย
Come home, sweetie.
<laughs>
<laughs>